แต่แดมแต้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 มแต่แดมอยู่กับเกม Shadow of Ghost อีกครั้งนะครับ กับผมอาร์ก้อนนะครับ ก็ตอนนี้ไม่มีใครอยู่ข้างเลยไปมาเร่งกันเลย เร่งเร่งเร่งโอเคเสร็จแล้ว ทำไมต้องมาอยู่ห้องน้ำตลอด โอเคก็กลับไปที่หน้าที่เดิมนะครับ ทางนี้ครับ ผมจำได้ว่าผมเจอผีทางนี้ เรามาสำรวจว่ามีอะไรทางนี้ ไม้ตีกอล์ฟครับ ไม่รู้ว่ามาทำอะไร นะครับ มาดูชั้นบนอีกที บนสุดแล้วนี่หว่า ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ย ล็อกหมดเลย มีอะไรไม่ล็อกบ้างเนี่ย อันนี้ก็ล็อก ได้ไม้ตีกอล์ฟมาไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ นี่ก็ล็อก นี่แม่งก็ล็อก นี่ก็ล็อก ล็อกหมดเบย อันนี้ไม่ล็อก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเอามาทำอะไร เย้ตกใจ ตกใจ พิงมาได้ไงอาก้อน อุ้ย มีผีผมสีน้ำเงินด้วย แกน มีผีผมสีเหลือง อาจจะอาตรงนี้หลบไม่ได้ครับ เพราะว่าผม ผมมันเป็นสีเหลืองดังนั้นต้องหลบสีเหลืองไม่ได้แน่นอน ดังนั้นละลงล่างเลย ผีโง่ โอเคพ้นละ อู้แล้วเราก็ได้เจอนักเรียนคนหนึ่ง ชื่อว่าพิง โอเคแล้วเจอเพื่อนคนหนึ่งครับ มาแบบงงๆเลยตกใจ ตอนนั้นมาทางนี้ แล้วก็มาทาง เอ้ยไม่ใช่เอ้ยหรือว่าใช่ อ๋อเราก็มาทางนี้ แล้วก็เจอผีหลอกทางนี้ แล้วทางนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ ไม้ตีกอล์ฟมันอาจจะเอามาตีนี้ได้ ไม่ได้ จบโปรใส่ดูเส้นทางลับอยู่ข้างใน โอเค ไม้ตีกอล์ฟ เอา มาแล้วครับ ใช้ไม้ตีกอล์ฟให้เป็นประโยชน์ อุ้ย อุ้ย อืม ห้องนี้มัน
โม
เชื่อมต่อกับห้องนอน เอ้ย เชื่อมต่อกับห้องน้ำชายครับ อืม ห้องกุญแจห้องลับ อ่า ตอนนี้เรามีเพื่อนคนหนึ่ง ดังนั้นไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรเลย ล็อกประตู อุ้ย นั่นไงเพื่อนทั้งหลายแหล่ของเรา เอาพวกนาย นี่พวกนายมาพอดีเลย มาลองดูนี่สิ นี่คืออักษรแปลกๆที่ฉันเก็บได้ ตัวดี ชาโดว์หรือเปล่า และของฉันก็เหมือนกัน ของฉันก็มีนะ แต่ว่าฉันเจอว่าหลายตัวเลยล่ะ ตัว S W อุ้ยได้พอดีเลย ทางลับมันนี้แล้วเข้าไปดูกันเถอะ พวกนายอยากเข้าไปดูจริงๆเหรอ จริงสิ มาถึงขั้นนี้แล้วจะถอยกลับไปได้ไง มาถึงขั้นนี้ ต่อให้เดิมพันด้วยชีวิต ชินโก้
โคตรเร็ว
หาโคตรเร็วเลยสัตว์ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย
สีส้มวิ่งเลย
เฮ้ยอย่านะเว้ย ล็อก ว่าแล้วมันล็อก เออไม่โดน เออกินแล้วมึง ตรงนี้แหละใช่เลย เรียบ อุ้ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ห่า ตายเลย โอ้ย เซ็งชิบหาย เป็นครั้งแรกที่ตาย ไม่น่าเลย เอาพวกนายยำยำ ตรงนี้ใช่เลยครับ มันจะมีไอ้ตัวนี้อยู่ข้างใน เรารีบเลย โอ้ยอย่างนี้หนีไม่ได้จำได้เลย
อือหือ
มาเดะมาเดะมาเดะวัดหรือไงวะ ดูโคตรเร็วเลย เอ้ย โอ้ย เร็วมาก โอเคซื้ออะไรมากิน เอ๊ะ อีกแล้ว อีกแล้ว
มอบอกแล้วตรงนี้มันไม่ได้
อะไร มันคืออะไรชีวิตพี่ ทำไมไม่ได้วะ มาแม่ ตอนแรกเราล่อมันมาทางนี้ แล้วก็เข้าประตูนี้ เข้าสีชมพูดิ เงียบๆครับประตูเงียบ อย่าเปิด อย่าเปิด เย้ ไม่เปิดครับ อ่า โอ้ วิ่งเร็วจุงเบย หลากหลายสีผมเป็นนักพวกผีเงา อย่าบอกนะเพื่อนเราเป็นผีกันหมดอ่ะ เห็นว่ามันมีหลากหลายสีสันอย่านะเว้ย เนี่ย ที่เจาะกระดาษ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เป็นรู เจาะแล้วไงต่อ อะไร เสร็จแล้วก็เอาที่คั่นหนังสือมาไว้นี่เหรอ ไม่ใช่
ไหนลองใส่ดิ
เฮ้ย หรือว่า แน่ จริงด้วย ตรงนี้ก็ ฟ้า โอเค
อืม
ขาดแป๊บ โอเค นี่ก็น่าจะใช้ได้นะ
อืออือ
เจ็ด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เอ้า ทำไมไม่ได้วะ เจ็ด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ เอา ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย ใช้ไม้ตีกอล์ฟตีเลยได้ไหมเนี่ย เลยการ์ดนี้ยังไม่รู้เลยใช้อะไรได้ เฮ้ยหรือว่าผิดวะ แน่ ได้เว้ย ทีนี้ก็ไม่มีใครหยุดเราได้ง่ายง่าย อุ้ยมึงมาอีกแล้วนะมึง มาอีกแล้ว โอ้สองตัวเลย สองที่สองตัวสอง เฮ้ยเฮียมันตัวล็อก แม่ ไงประตูล็อกอีก ทางนี้มีนั่นว่าแล้ว อือหือตัวเดียวไม่พออ่ะทำไมมันหลุด ทำไมมันหยุดอ่ะ มันคงจะเป็นบั๊กของเกม เฮ้ยไม่ได้ทางนี้ มาเดมาเด เอ้า งง งง โอ้ยชาตินี้จะรอดไหมเนี่ย เอาไหม คราวนี้ต้องรอดเว้ย ไม่รอดจะเป็นอะไรที่เหี้ยมาก มาทางนี้ ทางนี้ เอ้า งงตัดก่อน เอาเลยวะพลาดแล้วก็มีต้องก็ต้องมีพลาดอีกดังนั้นคราวนี้ต้องไม่พลาด แล้วคราวนี้ต้องชิดต้องมันแบบมันต้องชิดบันไดให้มากที่สุดเลย ทางนี้สองทาง อู้ อู้สีชมพูก็มี กดเลยนี่อย่างรวดเร็วทันใจเอ้ยโอ้โห เออ ครูแอนเอาครูแอนว่าไงนี่ผีเปล่าเอาพวกตึกเออจะ โอ้โห เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอแต่ที่เราจะจะอัด นั่นมัน อ๋อนี่รุ่น พี่ชั้นม สี่ นี่เองแต่งชุดเหมือนผีมากเลยใช่ไหมล่ะ ยังไงวันนี้เราต้องได้รางวัลอีกแน่นอนอะ นี่สรุปก็ เอาแล้วไอ้ตัวไล่ตามหลังเราก็เปิดประตูมาเว่เราตายล่ะ มันหมายความว่ายังไง หมายความว่ายังไงอ่ะ แค่แสดงงั้นหรือ ไม่จริง
You'll never take us alive.
อ่าฮะ
We swore that death will do us part.
อ๋อฮะ
They'll call our crimes a work of art.
โอ้ ย โอ้
You'll never take us alive.
จบที
We'll live like spoiled royalty, lovers and partners, partners in crime.
โอ้เยี่ยม อืมแล้วก็ขอตัดแป๊บ โอเค
Partners in crime.
งั้นเราก็ตัดมาได้ครับ ซึ่งเราก็อ่านอยู่แล้ว
This the tale of reckless love,
และเกมก็จบไปด้วยดี
living a life of crime on the run. A brush to a gun to paint these states green
เยี่ ยม โอ้
and red. Everybody freeze, nobody move. Put the money in the bag, or we will shoot. Empty out the vault, and me and my dog
ละ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก็
way.
เราก็ขอขอบคุณคนที่เคยมาร่วมรายการ
And if the
เราครับก็มีปื้ม ต้า ป้อง แล้วก็มีน้องผมที่นั่งอยู่ข้างๆ แต่ไม่เคยบอกครับ <laughs>
We swore that death will do us part. They'll call our crimes a work of art.